สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็มาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ใส่บาตรด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเอ็มก็กลับไปบ้านก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทำภารกิจที่บ้านก่อน
ใช่ ก็จะ
จ้ะ
มา 8 โมงครึ่ง
8 โมงครึ่งนะคะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเอ็มก็จะไปทำความสะอาดบ้านก่อนเนาะ
เหมือนกัน
จ้ะ เพราะว่า
เราก็จะได้ไปเปลี่ยนเสื้อเหมือนกัน
พระก็มาบิณฑบาตนะคะ โอ้ ไม่ได้ใส่บาตรใครเลยนะคะ
มันจะยากอะไร
ใครเป็นอะไรคะ อ๋อ เป็นคุณพ่อของอาจารย์สมบัติ ขอบคุณค่ะ แล้วพี่แอนจะไปรถใคร เอ็มเดอร์จ้า เอ็มเดอร์ไปนะ เอ็มเดอร์ไป ใส่บาตรยามเช้านะคะ
รีบมาเลย ไม่ได้เตรียมของมาเลยนะคะ
สาธุค่ะ โมทนาบุญนะคะ
นี่กล้วยแม่บ้าน
นะคะ อันนี้กี้ก็
พระก็ไปแล้วนะคะ
นิกกี้ก็มารับนะคะ
ใส่บาตรแล้ว
นิกกี้บอกเห็นน้ำแล้วนะคะ จะกินน้ำ มีกินเยอะ
สาธุนะคะ สาธุด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่เปลี่ยนเป็นสีดำๆ หมด
เปลี่ยนดำ
เตรียมความพร้อม
<laughs> ดิกเอ้ยดิกเอ้ย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
น่าจะไม่ใช่วัดนะ เพราะว่ารอบก่อนแกก็ไม่ได้เผาอยู่ที่วัดนะแกเผาอยู่บ้านแก
น้องขนุนไปไหนเนาะขนุนเอ้ย มะขามขนุนไปไหน ขนุนขนุนอุ้ย มะขามขนุนมาแล้วนะ <laughs> โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อุ้ยน่ารักเลยนะคะวันนี้ ไม่เห็นกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เห็นกันนะคะ อุ้ยคนสวยเลียใหญ่เลยนะคะ ก็ น้องก็ สวัสดีครับสวัสดีครับมะขามขนุนนะครับ ครับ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 อุ้ยไปแล้วนะคะไปแล้ว ไปแล้วอุ้ยไปเล่นอะไรเนาะ โตเร็วนะคะ ก็โตเร็วนะคะเนี่ย ไปกัดอะไรลูกเอ้ย กัดอะไรเอ้ย อ่าน ไปตอนใดลุง
ไป เดี๋ยวพายูทูบไปร่วมงานอาจารย์ งานดำเด้อเปลี่ยนชุดเด้อ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
นี่แหละ
เดี๋ยวคอยดูเนาะ
9 โมงนี่แหละ
ไม่ต้องออกมา กินข้าวซะก่อนค่ะ กินข้าวก่อน
ไปบ้านนอกถอยหลังรถ ให้น้ำมันแห้งหน่อย
อุ้ย อุ้ย <coughs> อุ้ย อุ้ย ตามพ่อแล้วนะคะ ตามพ่อแล้วนะคะ ยกน้ำ ยกน้ำว่ะ
พูดเกริ่นๆ ไว้ สวัสดีทุกท่านเลย ขอทำใครคะ ขออาจารย์สมบัติ
<laughs> ดีใจนะคะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจนะคะ
เปลี่ยนเสื้อก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน อ๋อ ทันค่ะ
เดินไปดูครับ
เปลี่ยนแล้วได้หัน
น้ำกระแสแรงแม่
ได้ยินบ่
ว่าจะได้ไปชัยภูมิ
ลุงพลบอกว่าให้ลุงเปลี่ยนชุดดำ เออ เสื้อสีดำ
จะไปไม่เดินบอก
เออ ไปร่วมงานอาจารย์ อันพออาจารย์เพิ่นว่านะ ให้ลุงเปลี่ยนเป็นชุดสีเด้อ
งาน
เสื้อดำ อาจารย์สมบัตินั่นเด้แล้วล่ะ
งานบักสม
ให้เข้ากล้องแล้ว ให้ ก็เหมือนมันไม่เข้านะคะ ชัดนะ เพราะว่าเหลือ 5 นาทีเอง 9 โมงล้อหมุน ก็เสื้อผ้านะคะ มีกระโปรง กางเกง เสื้อสีเหลืองค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็ถ้าอยากได้ก็มีเสื้อคลุมด้วยนะคะ เสื้อคลุมผ้าขาวม้า แล้วก็ <coughs> เสื้อคลุมผ้าขาวม้า แล้วก็เสื้อธรรมดาผ้าขาวม้านะคะ ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ อันนั้นก็ 350 พร้อมส่งนะคะ ผ้าคาม คามแบบพิมพ์นะคะ ถ้าวันนี้ถ้าใครสั่งเยอะ ป้าคำใสก็จะเอาราคาส่งให้นะคะ ขอบคุณค่ะ